คือคำว่าณหน้าทองเนี่ยมันก็เปรียบเป็นตำรับวิชาของบรมครูบาอาจารย์นั้นสืบทอดกันมาแต่จุดประสงค์หลักให้ญาติโยมทั้งหลายนั้นมีกำลังใจในการที่จะกลับไปปฏิบัติประกอบกิจการใดๆให้มีหลักธรรมโดยการใช้แรงของคำว่าอธิษฐานนั่นเอง
ณรำไรรักใคร่เห็นหน้า โมระรวยช่วยพามาพุทธถามหา ทาร้องทักยะกวักมือณกโรโหติจงบังเกิดเป็นณเมตตาณหน้าทองต้องลงทั้งหน้าตาและจิตใจการลงณหน้าทองเป็นพิธีกรรมที่มีมาแต่โบราณ มีคุณวิเศษด้านเมตตามหานิยมใครเห็นใครก็รักใครเห็นก็ชื่นชมเลื่อมใสมีสิริมงคลแก่ตัวเองคือการนำแผ่นทองปิดลงตรงใบหน้า ใช้เหล็กแหลมจานลงบนแผ่นทองที่ติดอยู่บนใบหน้าเป็นตัวอักขระ ให้อักขระนั้นเหมือนมีชีวิตติดอยู่บนใบหน้าให้บังเกิดเป็นอำนาจพุทธคุณเกิดผลดีในทางเจรจา จะว่าการใดๆมีประสิทธิ์ยิ่งนัก
วันนี้กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับนะฮะที่วันนี้แบบว่าได้ให้ความรู้กับเราอย่างที่
ฮะ ก็ ยินดีเลยแล้วก็สำคัญที่สุดนะครับก็ขอฝากไว้ ว่าขอให้ทุกคนมีความขยันซื่อสัตย์ อดทนและก็รู้บุญคุณคนในการที่จะดำเนินชีวิตนี่คือหลักธรรมที่สำคัญที่สุดนั่นเองฮะ
ถามจริงๆว่าเวลาที่ลงทองไปแล้วเนี่ยมีข้อห้ามมีอะไรอย่างงี้บ้างไหมฮะ
ก็อย่างที่บอกครับถ้าเราทำแต่สิ่งที่ดี ความดีมันจะมาปรากฏกับตัวเราเองทำในสิ่งที่ไม่ดีความไม่ดีมันก็จะมาปรากฏกับตัวเราเองทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้น วิชาอาคมที่ลงไปต่างๆนาไม่สามารถที่จะคุ้มครองคนที่ไปทำไม่ดีเพราะฉะนั้นเราทำดีทุกประการมันก็จะอยู่กับเราไปตลอดเวลาถ้าจะเลือกไปทำในสิ่งที่ไม่ดีมันก็จะกลับไปสู่สิ่งไม่ดีอยู่ตลอดเวลานั่นเอง